ดีใจแทนตั๊กบงกช เจ้าสัวบุญชัยไม่ใช่แค่รวย แต่เป็นสามีที่ดีด้วย สยบทุกกระแสข่าวลือร้ายๆลงไปได้อย่างสิ้นเชิง กับภาพโมเมนต์สุดอบอุ่น ของครอบครัวสาวตั๊กบงกช ที่ยกบ้านกันไปเที่ยวอังกฤษแบบพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูก เรียกว่าตลอดทริป เจ้าสัวบุญชัยดูแลทั้งน้องข้าวหอมลูกชาย และภรรยาคนสวยเป็นอย่างดี โดยเฉพาะช็อตนี้ที่ยกอาหารมาบริการถึงโต๊ะ ก็ทำเอาคุณภรรยาเป็นปลื้ม ถึงกับแคปชั่นว่า อร่อยตรงคนยกมานี่แหละ หน้าตาน่ารัก มื้อเที่ยงที่ไม่มีประโยชน์ แต่สนุกมากกับการได้ทาน แหมเห็นแล้วก็อดยิ้มตามไปด้วยไม่ได้นะคะ กับความเป็นสุภาพบุรุษของเจ้าสัว น่าดีใจแทนสาวตั๊กค่ะ ที่มีสามีและพ่อของลูกดีๆแบบนี้ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ